พี่พลอยพี่พลอยใส่ไม่ถูกข้าง มันจะล้มใช่ใช่หนูต้องใส่ซ้ายขวา ถูกต้อง นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะถูกต้องน้องเพชรผิดน้องเพชรเอามาใส่ไหม น้องเพชรใส่ไหม พี่พลอยรอก่อน รอน้องด้วย รอน้องด้วย ถูกต้องแล้วค่ะ พี่พลอยนั่งรอนะพี่พลอยนั่งรอน้องก่อน จ้า ตาเล่อยู่นี่ตาเล่ออกกำลังกาย ไปตาเล่ก็ไปเหมือนกันไป เบาๆลูกเบาๆช้าๆใจเย็นๆนะ ลอยลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง อย่าไปพร้อมกันอย่าไปพร้อมกันไปทีละคน ไปทีละคนทีละคน ไปสกูตเตอร์ไป เอาสกูตเตอร์ไป หนึ่ง ไปค่ะ เอาลงไปได้ไหม ชึบ นะเห็นไหม คุณยายได้กี่รอบแล้วน่ะถามคุณยายที่กี่รอบแล้วคะ
คุณยายกี่รอบแล้วคะ
คุณยายได้กี่รอบแล้วคะ เล่นทุกอย่างเลย ไปเลย อากาศดีมากตอนเช้า ตื่นมาทันจะแก่หรอกตื่นคนเขาบ้านแล้วเขาบ้านจำหรอก วันนี้วันอาทิตย์ช่างตาไม่เข้าเลย วันนี้วันหยุดระวังล้มลูกระวังล้ม นั่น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  ฮึบ ระวังล้มระวังล้ม เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม วันเพ็ญเดือน12หน้าบ้านของคุณตาจะมีน้ำตกไหล นี่ ไหลปึ๊บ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  น้ำตกจะไหลปึ๊บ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 อย่างนี้เลย ต้นไม้ก็สวยงาม ปึ๊บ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  โอ้โหแล้วพี่พลอยปั่นแล้วพี่พลอยปั่นแล้วอะไรล่ะนั่นไงนั่นแหละนั่นแหละหมุนอ้าวหมุนเลยลูกหมุนเลยโอ้โห เก่งเก่งมากเก่งมาก จ้าอะไรนะคะ อ้าว ค่ะค่ะได้ค่ะเดี๋ยวรอคุณยายอีกมาอีกรอบมาแล้วมาแล้วนั่น <laughs> เอาหนูแข่งคุณยายเลยเอาหมุนหมุนหมุนไปเลยค่ะหนึ่งสองฮึดอุ้ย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  <laughs> เก่งไปแล้วไปแล้วเออไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออไว้ หนูก็ เอาล้อตรงๆล้อตรงๆล้อตรงๆเร็ว โอ้โหเก่งเก่งเก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งแล้วเก่งแล้ว อ๋อน้องเพชรมาแล้วว้ายแข่งกับคุณยายแล้ว วันทูทีเลย
พี่แดงใครซื้อมาฝาก
อ๋อใครซื้อมาฝากคุณยายซื้อมาฝาก หรือว่าคุณแม่เนี่ยคุณแม่เอาให้ คืออันนี้สองอันเนี่ยคุณแม่แอนซื้อให้ เนี่ย
ไม่อยากกรุงเทพมาไม่อยากกรุงเทพ
อ๋อแม่อยากกรุงเทพ
ผมไม่ได้อ่ะ
แมนค่ะ มากรุงเทพและอยากพาหนูไปเที่ยวโอเคป้าบิว อันมกรากับ3 ขวบค่ะแม่
เขาเรียนได้ละนั่ง
จ้า ว่าเชียวเขาปีนานี่ละ
พอมันว่าเขาใกล้ๆนี่สิ ไม่ก็มีเดิน
หนูว่าอยากเขานี่ละมันยังใกล้ มันยังไม่ได้ขี่รถไกล
เพราะว่าขาเติมกันสุดยอด
จ้า
มันเป็นนานาชาติอ่ะ
จ้า
ถ้าเขานี่ภาษาอังกฤษเลย
เก่งเลยดิแม่ เอ้า พลอยทำอะไรพี่อ่ะ <laughs>
ร้านใหญ่กับ เขาแบบนี้แหละเขาโรงเรียนค่ะโรงเรียน
ดีค่ะ
ไงเรายัง ภาษาอังกฤษไม่ต้องห่วง
บอกค่ะ
ไม่ได้
เอาภาษาตอนนี้เอาภาษาลาวน้ำยายก่อน
รอบกัน
<laughs> เออ
อย่าเออนะเขาจะรู้ว่าเรา เขาจะรู้ว่าเราอยู่ขอนแก่น
<laughs> เออ อันพวกไทยจ้อยๆไปดิบัดสุดท้ายเออว่าดิ <laughs> อ่ะเอาคุณยายอุ้ยหนูเก่งแล้วคุณยายขาดูสิดูสิเอาค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
อ่า
ยายครบละยาย
มือละจักรอบอ่ะแม่
คันมีแนววัดอันนี้มันเสียเนี่ยมีแนววัดก็ประมาณ จะว่าจักรอบแต่ว่าประมาณ7 กิโล
ที่
จำรอบไปได้แล้ว
โอ้
มันจะมีแนววัดอยู่7 กิโลแล้วก็ไปฟิตเนสต่อ
อ๋อ
ไปฟิตเนสคันเขาเฒ่าแล้วเขาเล่นกล้ามนี่คือนะเขาก็สิมาฝึกเล่น
เต้
ค่ะ
เต้
จังไงแขนมันสิเหี่ยว
โอ้
แม่ไปเชียงใหม่ ก็มาเขาก็เลยไป2 อาทิตย์เขาก็มาเลิกไหม
ดี <laughs> หล่อยังไง
คุณยายอยู่ไหนอ่ะคุณยายไปไหนอ่ะ
อันนี้ก็ซื้อไหม
คุณยายไปไหนอ่ะคุณยาย
คุณยายจะไป ยกน้ำหนักเนี่ย
ยกน้ำหนักแล้วคุณยายรอบได้รอบแล้ว
วันนี้คุณยายออกมาสาย
อืม
มาไปตลาด
ออกมาหน่อย
หนูก็ตื่นสายวันนี้
ไปด้วยนะคุณยายขี่รถมากับพลอยมาด้วยนะ
ขี่รถมากับพลอยด้วย
พลอยด้วยนะเล่นกับพลอยด้วยนะ
อะไรกับพลอยด้วยนะ
กับป้าด้วยนะ
<laughs> ตามแล้วน้องเพชรตามคุณยายแล้ว น้องเพชรกลับมาน้องเพชรกลับมาแล้ว กลับมา
กลัว
โอ้ยเก่งมากเลย <laughs> พี่พลอยเก่งแล้วพี่พลอยอ่ะกำลังถีบได้สรอบสองรอบแล้วนั่นเก่งละเก่งละจ้า
หนูเหนื่อยหนูกลัวใคร
หนูกลัวใครลูก
หนูกลัวกูเตอร์มันกลัวหนูนี่ไงหายเต็ม
อ๋อ เหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรยายกอดถ้ากลัวยายกอด
หนูกลัว
ยายกอดแล้วไม่เป็นไรแล้ว
แต่หนูกลัว
จ้า
ไม่ เราประตูไม่ได้อาจารย์
อะไรนะลูก
ขยับประตู
อ๋อ
ขยับประตูเนี่ย
ใครล็อกประตูเหรอ
ไม่ออกไม่ได้เลย
แม่ออกไม่ได้เหรอใครล็อกตาเล่เปล่า
ตา
โอ้โหตาเล่
ใช่ ใช่
ตาเล่ล็อก <laughs> โอ้ได้กี่รอบแล้วลูกอันนี้สีอะไรคะรถเนี่ย
ชมพู
โอเค เก่งมาก
ตายเลยพี่หอย
แล้วคันนั้นอ่ะสีอะไร ไม่คันนั้นสีอะไร
สีฟ้า
สีม่วงค่ะ
สีม่วง
ค่ะ
ร้านนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้สีดำค่ะ อันนี้เสื้อสีแดงค่ะวันนี้
อันนี้ เต็นนี่เต็น
ฮะ
เต็นนี่อะไรคะเต็น
ไหนอะลูก
เต็นดูนี่ค่ะเต็นนี่อะไรคะเต็น
รถเหรอลูกรถหรืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เลยค่ะเต็น
อะไรนะยายไม่รู้จักเลยค่ะ
นี่เลยค่ะเต็น
หนูตอบได้ไหมล่ะนี่อะไรอ่ะ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบ <laughs> หนูไม่ตอบหนูไม่ตอบยาย
มาเราดูเยอะร้อนมากเลย
ร้อนมากเลยอ่ะโอ้โห
ไม่อยู่ไปอะไรน้ำชุ่ม
น้ำชุ่มน้ำตก โอ้ยอยากเข้าไปค่ะเข้าไปไม่ได
พอยืนอยู่เนี่ยพอยืนอยู่เนี่ย
้ จ้ายืนอยู่ข้างนอกได้ค่ะห้ามเข้าไปข้างในนะเดี๋ยวเหยียบต้นไม้คุณตา เดี๋ยวคุณตาหนูคุณตานั่งดูเราอยู่นู่น คุณตานั่งดูเราอยู่ข้างบนบ้านนู่น ไหนแมวอยู่ไหน แมวแมวแมว
มีน้ำตกมาออกไปไหนเลยอ่ะ
อ๋อออกไปไหลไหลอย่างนี้เลยเหรอน้ำตกอ่ะน้ำตกมันไหลเหรอลูกแล้วไปเหยียบต้นไม้คุณตานะเนี่ยต้นไม้เนี่ยคุณตาปลูกต้นไม้ไว้หนูอย่าไปเหยียบนะ
ฮะ เนี่ยเราปลูกไว้ก่อนปลูกไว้ก่อนได้ไว้
เอาปลูกไว้ก่อนปลูกไว้ก่อนเอาปลูกไว้ก่อนปลูกไว้
ไว้ก่อนปลูกไว้ให้สวย
ปลูกไว้ให้เฉยๆนะลูกนะ
ใช่ ปลูกไว้ให้สวย
ให้เฉยๆเลย
ให้สวย ค่อยไปถึง เลย
สวยเชิด
คุณอยู่ข้างบนเหรอ
ชีรสชีปัง
อยู่ข้างบนเลย
ดอกไม้สวยตอนเช้าดอกไม้สีอะไรลูกนะ
โอ้ยไม่บอกอะไรที่ไม่อยากจะมีที่ทาง
โอ้อย่าไปเด็ดดอกไม้คุณตาสิแล้วคุณตาว่านะพอแล้วนะคะพอแล้วนะ
เอาปลา ปลาหิวไหน
อ๋อปลาหิวไงปะนะ
ปลาหิว
<laughs> ปลาเขาไม่ได้กินดอกไม้ปลาเขากินอาหารปลาเขากินหัวอาหาร
เฮ้ยปลาอร่อยไหม
ปลาอร่อยไหม ปลาอร่อยไหมคะปลา มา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 อย่าเข้าไปลึกขนาดนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกมาค่ะออกมาออกมาเร็ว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 
วันนี้เหลือแม่ไม่เกิด
มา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 
ลองไป
มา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 ออกมา อุ้ย
ไปดู
อุ้ย
ไปดูที่ตาก่อน
พี่พลอยพี่น้องเพชรเพชรออกมาน้องเพชรออกมาเร็วเร็วพี่พลอยมาพี่พลอยพี่พลอย พี่พลอย พี่พลอย
ให้ปลากินให้มากินดอกไม้ไม่อร่อยหรอเนี่ย
ไม่อร่อยเขาบอกว่าไม่อร่อยไปเราไปเอาอาหารมาให้กินนู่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 นอาหารปลาคือนู่น นู่นใบไม้นู่น ใบไม้นู่น ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักน้องนะคะ ขอบคุณค่ะ one two three ไหน
ลงปลาเลย
ได้กินแล้ว
ถูกปลาเลยปลามันดิ้นกับหนูเลยปลามันดิ้นกับหนูดิ้นเต้นเลย
หรอ หรอ
ปลาตรงนี้มันตัวใหญ่มันตกใจ
เดี๋ยวพอแล้วนะห้ามเด็ดดอกไม้คุณตานะ ยายไม่พาเล่นแล้วทีนี้บอกไม่เอาอ่ะ
ว่าปลาหิว
มันไปหิว หิวมันไม่หิว
เอาบอกตุ๊กตาบอก
ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้ได้เจอแม่แอนแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ระมัดระวังในการลงคลิปหน่อยนึงเพราะว่าช่องของยายแตนมันแดงนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าเมื่อคืนนี้เห็นแล้วแดงอีกแล้วแต่ไม่รู้มันน่าจะเกิดกับการที่เราแบบ เราลงแบบก็ระมัดระวังอยู่นะแต่ว่าบางครั้งมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ เด็กเกินไปอย่างเงี้ยเราก็จะไปหาถ่ายต่อไปก็จะเห็นยายแตน ไปทำสวนแล้วยายแตนจะทำสวนอยู่ข้างหลังแล้วจะได้ดูกันทุกวัน เนี่ยบางทีเราก็แบบ มันก็แล้วแต่เขาเนาะ จัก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  เออ <laughs> น้องเพชรน้องพลอย เอาอย่าเอามือเอามือขึ้น โอ้เก่งมาก น้าอาร์ตซื้อให้ตั้งแต่มาครั้งแรกเลยนี่รองเท้าคู่นี้ แล้วก็เลยวันนั้นก็เลยให้โอโต้ไปข้างคู่นึงเพราะว่าโอโต้มาใส่ได้พอดี ทีนี้ เพิ่งใส่ได้นี่ค่ะ อย่าเด็ดแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวคุณตาดุนะ ไปเด็ดดอกไม้คุณตาไม่ได้ เดี๋ยวคุณตาลงมาจากข้างบนบ้านเลยนั่นน่ะนั่งดูอยู่น่ะ ลงมาเดี๋ยวคุณตาดุนะ ไปเด็ดดอกไม้คุณตาไม่ได้ปล่อยให้มันสวยงาม พอหรือยัง พอแล้วอ่ะน้องเพชรพอแล้วยายบอกว่าไม่ต้องเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะลูก
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะมาลูกมา
อยากเป็นคุณ
ค่ะ
ตาอยาก
เดี๋ยวคุณตาว่าเดี๋ยวคุณตาว่าลงมาลูกลงมา น่ารักสุดๆอ่ะ
โบหา แม่จ๋าก็คือมันสวย มันโดนไม่ได้
แต่ก่อนน้องเพชรจะแบบน้องเพชรจะมือแข็งนะแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกขอโทษเลยยกมือไหว้ตลอดตอนนี้ได้ทั้งสองละ
ห่างหน้าไป ไป
เมื่อคืนนี้แม่แอนสวยมากเหรอคะ แม่แอนอยู่นครสวรรค์2 วันเลยวันนี้ นครสวรรค์กับบ้านยา อันยาซุนยาอุ่นยาหยังของตะกอนนี่อยู่บรรพตพิสัยนะมาแล้วใกล้ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะมา come on ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ค่ะ ออกมาเลยออกมาเร็ว โอ้โตดึงตึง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  หายายก่อน
แม่แดงแม่แดง
จ๋า
เต้นอ่ะ
อะไรนะลูก
ว่าจะหนูมี
ไม่อยากเล่นอะไร อ๋อเอ้ยกล้องหน้าก็ได้เหรอ
ไม่เอาไม่เอา
กดเองเป็นนะนี่ไม่ได้นะ ไปใส่แมวไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่แม่
คือ
หรอ
เนี่ย
พ่อบอยไม่เห็นเลยวันนี้พ่อบอยไม่น่าจะกลับไหม แต่ว่าหรือว่าจะกลับอยู่ไม่รู้ไม่ได้โทรหาเลย มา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  come on นั่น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 เห็นไหมเห็นไหมเชื่อยายไหม ไม่มีสบู่ค่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ค่ะ ออกมาเลย ค่ะ ออกมาเลย ออกมาเลย ออกมาเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ นู่นนู่นนู่นไปดูนกเขา นกเขามาแล้วเร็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 วเขาเร็วเร็ว
ไม่หนู
นกเขามาหามาเล่นกับหนูไง เขามาเล่นกับหนูไง เออจ๋า
นกไม่เล่นกับหนู
น้องไม่เล่นกับหนู กับสารคามค่ะอ๋อ คุณยายไม่ไลฟ์ในตอตอด้วยเหรอคะ เออไม่ได้ไลฟ์นานแล้วจะลองอยู่วันนี้ ลองใน TikTok ดู TikTok ถ้ามีเด็กก็ไม่ได้อีกใช่ไหม กดใน TikTok ก็เยอะ ระวังรถนะคะ ไปเฮ้ยไม่ได้นะ <laughs> อ๋อพ่อบอยจะมาไลฟ์ขายบอสแคร์อ๋อ ใช่ค่ะ ไม่เห็นเข้ามาแสดงว่านอนที่สารคาม no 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 อ้าวไปอีกแล้วนะพ่อนะไปแล้วนะ จัดการก่อนนะไม่ฟังยายคือทุกคนไม่ฟังยายเลยนะ ดู ไหนคนไหนยังเล่นอีก ไหนคนไหน คนไหนไม่ฟัง คนไหนไม่ฟัง เนี่ยคนไหนไม่ฟังยาย คนไหนไม่ฟังยาย <laughs> โอ้มีหอดหวานจระเข้พี่น้อง เออหวานจระเข้แล้วก็มี เอ้ยน้ำตก อากุตู้อากุตู้อากุเต้ เอา เออ คักเออแน่ เปื้อนเลย เช็ดตา
ไม่ว่าไม่ดื้อ ขีดกระเป๋า
แค่นี้เหรอแค่นี้นะ
ใช่เอาวางอย่าไปชี้
ไม้ไข่
ขอที่ได้แล้วนะจงให้เธอ
ได้อยู่นะยายเห็นโมเนไลน์ตลอดอ๋ออะไรครับไม่รู้ น้องเพชรจะเหนื่อยเร็วเพราะวิ่งเร็วมาก ถ้าเหนื่อยจริงๆก็อ้วกออกถึงจะหายน้องเพชรอ่ะ มี เฮ้ยมีปลาไหมไม่มีปลามีแต่ผักเขียว สวยงามมากได้ยินเสียงน้ำตกไหมพี่น้อง ซ้ำมาเที่ยวน้ำตกแล้วนี่ดังก๊อกแก๊ก จ๋า น้ำตกบ้านเราก็มีนั่นไง จ๋า ปล่อยเข้าไปลูกปล่อยเข้าไปอย่าเข้าไปน้องเพชร น้องเพชรกลัวอะไรสักหน่อยได้ไหมลูก ฮะ เฮ้ย ปีศาจ ออกมา ปีศาจปีศาจ โอ้คุณตาปลูกต้นไม้หน้าบ้านร่มรื่นมากเลยอ่ะ มีทุกอย่างเลย ผักหนอกก็มี
แต่ไม่มีที่ชาร์จ
ไหนมีอะไรลูก มีปีศาจมันมีปีศาจลูก มันมีปีศาจเขียวลูกอย่าไปใกล้
เขียวมันมี
เออ ปีศาจเขียวมาก
เดี๋ยวไปตรงนี้เลยออกไปเลยอ่ะที่เธอที่น้ำมองน้องหลอดเธอเยอะนั่นนะ
อืม เออ โอ้ยทีเฉิบอีกแล้ว เอานั่งนั่งตรงนี้ลูกนั่งลง นั่งลงนั่งลงตรงโขดหินนี่นั่งให้ยายดู นั่งให้ยายสัก5 นาทีหน่อยฮึบ
ไม่ก็งานอะไรก็นะอาชีพ
เออเออเออ เออ ได้ไงนักร้องก็มีอ่ะ <laughs> มีเงาด้วยอ่ะ เห็นไหม
มีไฟด้วย
มีเงาด้วย
ไม่
โอ้ยทีเสิร์ฟอีกแล้ว เห็นไหม เออ เอาให้มาลัยให้มาลัยหน่อยให้รางวัลกันหน่อยให้รางวัลกันหน่อยเอารางวัลให้หน่อย เอารางวัล เอารางวัลให้หน่อยอะ เอาสองคนเลยเหรอ โอ้โหไปแล้วทีนี้
เอาเ
โอเค
โอ้ยที่เธออีกแล้วที่เราก็ใช่นะ
<laughs>
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ลาลีดายันยาลาเล
เออ
ยันมา
เพลงใหม่แล้วนะนาลี <laughs> ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาแม่ไปโยนลงน้ำตาไม่ได้นะไม่เอา
มันปิดตลาด
อืมไม่เอาน้องเพชรมานี่มาหายายนี่
อะไรอ่ะ
ฮะ
เอา
ปีศาจปีศาจปีศาจ
พิชา
มันคือปีศาจไปใกล้ไม่ได้นะมันจะขึ้นมาฉกเลยนะเหมือนงูเลยนะไม่เอานะลูก
พิชา
กลัวหน่อยกลัวหน่อยเออเออ
พิชา
เออปีศาจลูกปีศาจ ปีศาจเขียว ปีศาจเขียว เนี่ยมันอยู่ตรงนั้นนะห้ามไปใกล้นะ นั่นน่ะมันอันตราย
อ๋อที่ เป็นปลาเหรอ
อืม
ปลาอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไปไม่เดี๋ยวปลาลงกันนะมือย่างนี้
อืมอืมอืม
ปลาอยู่ไหนอ่ะ ปลา ปลาขาเอาไปไหนแล้วเนี่ย
อืม <laughs> เกือบ ล้มอ่ะ อีกแล้ว พี่พลอย เป็นแผลอีกไหม เบาๆสิลูก ยายบอกแล้วว่าจะไปไหนเดินเบาๆช้าๆอย่าวิ่ง เข้าบ้านไปแล้ว
ป้าตายอยู่
หนูไปไหนอ่ะหนูไปไหนหนูจะเข้าบ้านแล้วเหรอหนูเหนื่อยแล้วเหรอลูก
ไม่เหนื่อย
หนูเหนื่อยแล้วหนูหิวหม่ำแล้วใช่ไหม เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อนดีกว่า ยายปิดไลฟ์ก่อนดีกว่ามา สวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ให้ยายแตน ใจเกินแสน ให้น้องพลอย ให้น้องเพชร ใจเกินแสน ให้ตาเล่
แตน
เอาจ๋า
ง่วงแล้ว
โอ้หนูง่วงแล้วเหรอคะหนูทำยังไงง่วงแล้วทำยังไงเอาเก็บสกูตเตอร์ให้เรียบร้อยนะคะเอาบัดดีก่อนค่ะบ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะ อะไรนะเขาเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เอ อะไรนะ
อา อู อาอา อา อาจารย์ปล่อยดู
เดี๋ยวยายหอมก่อนยายหอมหนูก่อนได้ไหม
อาจารย์หนูจะไป
หนูน่ารักมาก คอยหอมเหมือนมุกเจ้าเลยเด้อพี่น้อง เอาสกูตเตอร์กลับไปด้วยค่ะ สกูตเตอร์ด้วยนะ
ขอเปิดได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
ล้างมือ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะล้างไม่ได้ค่ะเปิดตรงนี้ไม่ได้ค่ะตรงนี้ไม่ได้ของคุณตาน้ำมันจะพุ่งไปนู่นเลย ไปเอารถเข้าบ้านไปเอาเข้าบ้านนะคะบ๊ายบาย ไปกินหม่ำๆนะคะลูก ขอบคุณนะคะขอบคุณที่กดที่ติดตามที่กดรูปหัวใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะขอพาพวกเจ้าปลูกผัก สวัสดีค่ะ จ๋า อะไรนะลูก อ๋อ <laughs> มาถามข่อยว่าคำเฉลยหัวตาสีเฉลยอยู่ข่อยมังหันนี่ไงคะยายแตนประตูพนะที่เขาถามว่านี่อะไรเนี่ยโอ้เจ็บขาเลยลูก มาให้ยายดูหน่อยสิ โอ้ย เจ็บขาเลยแทงเข้าก็มันใส่รองเท้าไม่ถูกข้างไงก็เลยล้มไงนี่ไงเนี่ยใส่รองเท้าไม่ถูกข้างเนี่ยหนูใส่ข้างซ้ายข้างขวามันก็เลยไม่ถูกไง
พลอยถูกเองเนี่ยไป เจียว
เอาพลอยเปลี่ยนที่รอยพลอยลองเปลี่ยนดูสิลองเปลี่ยนดูสิคะ ไหนไหนข้างซ้ายอยู่ไหนลูก ไหนซ้ายอยู่ไหน ไม่ใช่ค่ะไม่ถูกค่ะไม่ถูก ไม่ถูกค่ะเอามาสลับกันค่ะสลับกันมา ใช่ใช่ใช่ค่ะไหนซ้ายคะซ้ายอยู่ไหน ไหนซ้ายซ้าย ทีนี้ขวาเห็นไหมถ้าใส่แล้วมันไม่ล้มนะคะถ้าใส่ถูกข้างโอเคไหมคะขอบคุณค่าด้วย จ้า บายไปก่อนนะคะพี่น้องบ๊ายบายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ